สวัสดีครับ ผมครูปอนนะครับจากวอสกอร์เปียนนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเทคนิควิธีการเอาตัวรอดจากการโดนขึ้นเมาส์หรือขึ้นคร่อมอย่างถูกวิธีนะครับอ่ะเดี๋ยวดูกันเลยให้โน้ตนอน วิธีการขึ้นคร่อมนะครับ แบบนี้คนด้านบนจะได้เปรียบต่อยเข้าไปได้นะครับ อย่างแรกก็คือจะต้องพลิกพลิกแบบไหน บางคนเนี่ย พยายามที่จะพลิกเลยลองดิ้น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 หน่อยดิ้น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 ไปดิ้นดิ้นเข้าไปก็มีประโยชน์นะครับผมก็ต่อยเข้าไปเรื่อยๆต่อยต่อยดิ้นไปดิ้นดิ้นดิ้นอ่าและประโยชน์ยิ่งหันหลังยิงเสร็จต่อยต่อยเอาเฟือกทุบแม่งเลยโอเคพลิกกลับมา หรือบางคนพยายามเด้งหรือทำสะพานโค้งลองเด้งดูเด้ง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 แน่นอนผมเซ แล้วไงขึ้นใหม่ไม่หลุดคือเด้งไปเด้งเด้งไปเรื่อยเด้งผมเซขึ้นใหม่เด้งไปเด้งไปรัวเด้งเด้งเด้ง เด้งแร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 งโอ้ เห็นว่าผมก็ปลิวเด้งไปที่เด้งไปซ้ายขวาซ้ายขวา กลับมาทางนู้น กลับมานะครับอ่าเด้งค้างไว้เด้งปุ๊บเห็นว่าผมเสียหลักนะครับคนทั่วไปจะเอามือค้ำพื้น เนี่ยผมเอาศอกค้ำเพราะมือมือกูหักอยู่โอเคนะ มือค้ำพื้นแล้วไงต่อ ก็ขึ้นมาใหม่ก็ต่อยต่อ เพราะฉะนั้นมันต้องมีอะไรมากกว่าที่จะเด้งเฉยๆเด้งเฉยๆเขาไม่หลุดแน่นอนเห็นไหมครับผมนั่งอยู่เด้งไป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  ขึ้นมาต่อเด้งไปเด้งไปเด้งไป ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้เด้งไปเด้งโอ้ขึ้นมาต่อยต่อต่อยต่อเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอย่างแรกเด้งแล้วต้อง รัดตัวสู้ไว้ก่อนคือป้องกันตัวไว้ก่อนเอาเด้งแล้วกอดเด้งปุ๊บกอด ถ้าช้าผมขึ้นมานี่คือช้าไปผมขึ้นปุ๊บผมก็ต่อยต่อเรื่อยๆเอาเด้งแล้วกอดเด้งปุ๊บกอดโอเค ขึ้นไม่ ขึ้นไม่ได้แล้ว ขึ้นมาไม่ได้ต่อยก็ลำบากมากเห็นไหมผม ต่อยลำบากจังหวะนี้แหละที่เราจะป้องกันตัวคือการพลิกพลิกก็ไม่ใช่พลิกเฉยๆอีกเอาพลิกซ้ายพลิกขวาพลิกผมก็ค้ำได้พลิกผมก็ค้ำไม่ไปหรอกเพราะว่าผมมีมือค้ำอยู่ เห็นไหมครับต้องเก็บมืออ่ะเก็บมือซิเก็บโอเคผมค้ำไม่ได้แล้ว ทีนี้เราจะสะพานโค้งแล้วพลิกตามพลิกสะพานโค้ง โอเคลุกขึ้น นี่คือการแก้ที่ถูกต้องนะครับดูอีกรอบนึง ต่อยเอาป้องกันตัวสะพานโค้งอึ้งออด ไปเก็บ โอเคเป็นขึ้นมาเป็นฝ่ายโจมตีแทนจะทำอะไรก็แล้วแต่จะขึ้นหนีก็ได้ถีบใคร ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการแก้เมาส์อย่างง่ายๆนะครับเทคนิคมีอีกหลายแบบแต่ว่านี่คือพื้นฐานก่อนโอเคจบคลิปแค่นี้แล้วกันครับสวัสดีครับ